สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง อังกฤษครับ อังกฤษออกผล 22:35 36 นาทีโดยประมาณเนาะ เมื่อคืนอังกฤษตัว 9 มานะครับ 9 มาเจาะไม่มาเนาะ เจาะไม่มาครับสำหรับขาเจาะต้องขออภัยครับ สำหรับขารูดก็เฮไปนะครับ เมื่อคืนนี้มี เยอรมันเป็นหุ้นเดียวที่หลุดนะครับ เยอรมันเป็นหุ้นเดียวที่หลุด ต้องขออภัยแล้วกัน โอเคครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านครับ ดูตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมครับ ยังไม่ได้กดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้เนาะ แล้วถ้ามีโฆษณาครับ อันนี้สำคัญครับ รบกวนอย่ากดข้ามครับ เนาะ หวยออกแล้ว ผลเข้าเด้งบนล่างแล้วก็ตาม ท่านขอบคุณผม แต่กดข้ามโฆษณามาไม่มีความหมายนะครับ ขอบคุณกินไม่ได้นะครับ ผม ท่านต้องดูโฆษณาช่วยผมนะครับ เนาะ ไม่ว่าเยินย้อเก่งขนาดไหน แต่ถ้ากดข้ามโฆษณามา คุณก็ทำร้ายผมโดยตรงอะนะครับ เนาะ อังกฤษประจำวันที่ 6 เดือน 7 ปี 64 ครับ อังกฤษเดือน 1 ครับ 01 21 61 71 81 แล้วก็ 91 ครับ ร้อยมัด0ครับ เมื่อคืนนี้อังกฤษ 10 แต้มบนล่างแล้ว 10 แต้มบนล่าง เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง 6 7 2 2 สักครู่นะครับ 5 0 1 1 0 0 1 โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับอังกฤษครับ แล้วเรามาลุ้นกันนะครับ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับ ยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามนะครับ รวยๆทุกท่านครับ สวัสดีครับผม